สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องทำอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านวันนี้เราทำกับข้าวง่ายๆกันค่ะ ก็คือ ปลากระบอกนะคะ ทอดขมิ้นค่ะ ซึ่งสัดส่วนมีไม่เยอะเลยค่ะ ก็คือกระเทียมนะคะ ประมาณสิบกลีบนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะหนึ่งช้อนครึ่งช้อนชา แล้วก็ อันนี้เลยค่ะ ขมิ้นครึ่งแห้งครึ่งครึ่งนั่นนะคะ ประมาณหนึ่งข้อ และเกลือค่ะ เกลือประมาณครึ่งครึ่งประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ก็เป็นกับข้าวง่ายๆนะคะ เป็นเมนูปลานะคะ ตำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใครที่ชอบขมิ้นเยอะก็ใส่เพิ่มไปได้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็คลุกค่ะ คลุกเลย อุ้ย นี่มันเต็มตำ นะคะคลุกให้ทั่วนะคะในตอนนี้นะคะให้คลุกให้ทั่ว แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วถึงจะเอาไปทอดในไฟแรงๆนะคะโดยที่เราจะต้องดึงขมิ้นตัวนี้ออกเพื่อเจียวไว้ก่อนแล้วไว้รอราดหน้านะคะเพื่อที่จะเป็นความสวยความงามนะคะ มือจะเหลือง <laughs> ขมิ้นเนี่ยเป็น ขมิ้นเป็นสมุนไพรที่สุดยอดมากนะคะช่วยในการระบายนะคะ สมุนไพรทุกอย่างนะคะช่วยเรื่องในแก๊สในกระเพาะอาหารอะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวนุกจะหมักทิ้งไว้นะคะประมาณสามสิบนาทีแล้วนุกจะไปทอดกันนะคะ อ่ะให้มันร้อนอ่ะนะคะให้น้ำมันร้อนแล้วก็ถึงจะใส่ปลาลงไปนะคะทำไมเราต้องตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนก่อนเพราะมันจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ ซึ่งวิธีทอดจะง่ายมากนะคะก็คือเราอ่ะจะต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะคะพวก เขาเรียกอะไรคะเนี่ยไอเครื่องเครื่องที่เราคลุกไว้อะค่ะพวกกระเทียมพริกไทยแล้วก็ ขมิ้นออกก่อนนะคะเพื่อเอาตัวนี้มาเจียวนะคะแล้วเพื่อราดหน้าจัดแต่งจานนะคะเราก็คือเอาแค่ปลาไปทอดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ทีนี้พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเริ่มใส่นะคะ ปลากระบอกลงไปเนาะ ปลากระบอกต้องซื้อที่ไหน ซื้อที่แมคโครนะคะตอนนั้น ตอนเย็นๆ บ้านอยู่ใกล้แมคโครเหมือนจะได้เปรียบเพื่อนๆนะ นะคะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ ทอดทีละสองตัวนะ นะคะ ทำไมเราต้องใช้น้ำมันเยอะอย่างนี้ เพื่อมันจะให้มันท่วมแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ มันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ แล้วก็แถมมันไม่อมน้ำมันนะคะ เราใช้น้ำมันอย่างนี้นะคะ และใช้ไฟกลางนะคะ ในการทอดค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพักปลาไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาทอดขมิ้นกันค่ะ ค่ะ เราก็จะทอดขมิ้นนะคะ ไว้เดี๋ยวนะคะ เราก็จะไปจัดการโรยกันนะคะ เดี๋ยวไปจัดการสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปด้วยปลากระบอกนะคะ ทอดขมิ้นทำง่ายนะคะ เป็นเมนู เป็นกับข้าวที่ทำง่ายๆมากนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ค่ะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กดแชร์ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ